สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของ Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวง สิบสอง ราศีในสถานการณ์คาดการณ์ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ไปดูสถานการณ์แนวโน้ม ความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัว คนที่คบกันอยู่ตอนนี้หรือเป็นแฟนกันอยู่ รวมทั้งคนที่เป็นโสดเนี่ยยังไม่มีใครเนี่ย มาดูปีหน้าจะเป็นอย่างไร นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะ คือเกิดผู้อ่าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำ ไม่ว่าคุณจะอยู่อ่าไม่ว่าคุณจะอ่าดูแบบลัคนาหรือราศีดูได้นะคะ รวมทั้งคนที่ไม่ มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่ นะ แต่รู้ว่าตัวเองเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย คุณยึดชาวพิจิกได้เลยนะคะ อย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะคะ เป็นการดูแบบ ภาพรวมนะคะ ไปดูแนวโน้มสถานการณ์ สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจเสริมดวงตัวเองไป สิ่งที่เป็นปัญหานะ ตั้งรับกับมัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไข นะ เพื่อให้ความรักครอบครัวมีความสุข สิ่งที่ทำได้การแก้ไขคือการเสริมตัวเองก็คือการทำบุญนี่แหละค่ะ มันเป็นความเชื่อนะ ทานศีลภาวนานะทำแล้วเรามีความสุขเราทำไปเถอะ ไม่มีใครได้มีแต่เรานั่นละได้ นะคะ ไม่เสียหายอะไร นะคะ มันอาจจะทำให้ชีวิตสถานการณ์ความรักดีขึ้น หรือเหตุการณ์ที่มัน ที่มันไม่ค่อยสบายใจมันอาจจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยลงเนี่ยนะคะ สกัดมันไว้ว่างั้นเถอะนะ สิ่งดีๆก็เปิดทางนะคะ อันนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักของชาวพิจิกใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นอย่างไร บอกได้เลยนะเจ้าชะตาเนี่ยนะ จะหาว่านะ ไม่ได้นะ จะไปโทษชาวพิจิกไม่ได้นะ เขามองคนเดี๋ยวนี้ นะในปีหน้าเนี่ยแนวโน้มบางท่านกำลังเป็นแบบนี้อยู่ก็คือ คุณมีดีตรงไหน คุณมีผลประโยชน์ให้ฉันไหม คุณคบฉันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า นะถ้าคุณจะมาเนี่ย หรือคุณจะอยู่กับฉันเนี่ย คุณต้องยอมรับฉันได้นะ ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ให้ใครมาวุ่นวายจุกจิกกับชีวิตของฉัน อย่ามาคุกคามเวลาฉันทำอะไรอะประมาณนี้นะชาวพิจิกเนี่ย ไม่ชอบมา จู้จี้ไม่ชอบมาให้ เอ่อ อะไรมากมายกับชีวิตของคือความเป็นส่วนตัวว่างั้นเถอะ นะถึงจะรักกันยังไงถึงจะชอบกันยังไงแต่เขาไม่ชอบ อ่า ใครเข้ามาหรือคนรักเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็น ชาวพิจิกเองหรือคนรักเองก็ตามนะคะ ไม่ชอบแบบเข้ามา ความเป็นส่วนตัวมางั้นเถอะมาเช็คโทรศัพท์มาถามไปโน่นนี่นั่นอยู่ที่ไหนทำอะไร เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบนี้นะชาวพิจิก เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละมันเลยเป็นชนวนของความ เขาเรียกว่า พูดกันเนี่ยไม่เข้าใจตกลงกันไม่รู้เรื่อง นะแล้วความมีทิฐิเวลาโกรธหรืองอนกันเนี่ย นะ ไอ้ความมีทิฐิรอที่ว่าใครจะง้อใครก่อนเนี่ยปีหน้าเนี่ยแนวโน้มมันเป็นออกเป็นอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันอยู่ก็ตามเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์จึงเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นลักษณะของความมีทิฐิ ลดนะลดทิฐิลงนะคะในปีหน้าเนี่ย ชีวิตความรักความสุขจะราบรื่นเพราะคนรักก็ก็รักนะ เขาอยากครอบครองแต่เขาเหนื่อยกับความที่เป็นตัวตนของชาวพิจิก อืมเขาอยากครอบครองเขาอยากเอ่อเขายังรักหรือว่า อ่า ยังอยากครอบครองหรืออยากแต่งงานหรืออยากเป็นแฟนหรืออยากมีครอบครัวด้วยเนี่ยแต่เขาก็ต้องเหนื่อยหน่อย นะคะ เพราะนั้นต้อง นะยอมถอย ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยยอมถอยนะอย่ามีทิฐิ ตัวฝ่ายคนรักเองก็เถอะ เอ่อไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม นะฝ่ายตรงกันเอ่อเพศตรงกันข้าม นะของคุณเนี่ย คนรักเนี่ย นะคะ ค่อนข้างจะทิฐิสูงคุณเองก็เหมือนกันนะ เออเพราะฉะนั้นต้องลดตรงนี้แหละตรงนี้แหละจุดสำคัญที่ทำให้ ที่ทำให้ความรักระหองระแหงในปีหน้าเพราะนั้นลดลงนะเรารู้อยู่แล้วจุด เอ่อ เขาเรียกว่าปัญหาตรงจุดน่ะอืม ปัญหาตรงจุดแก้ไขให้ตรงจุดชีวิตความรักครอบครัวจะไปได้สวยนะชาวพิจิกอันนี้แล้วแต่นะมันเป็นมันเป็นสถานการณ์ภาพรวมนะการทำนายโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดนะบางท่านอาจจะไม่มีปัญหาเลย เราก็ไม่รู้ได้ล่ะเพราะมันเป็นคาดการณ์เนาะคาดการณ์ในปีหน้าเนี่ยอืมบางคนอยู่แบบสงบสงบมีความสุขอืมมันก็มีบ้างกับปัญหาครอบครัว แต่ในปีหน้านี่ค่อนข้างจะ พูดกันยากหน่อยอืมบอกได้เลยพูดกันยากหน่อยสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจ มันจะเกิดการผิดหวังเกิดการอ่า ทุกอย่างที่วาดฝันว่ามันพังไปหมดอะไรประมาณนี้นะสำหรับ ชาวพิจิกความรักคาดการณ์เนี่ยโดยเฉพาะคนมีคู่ นะเรามาดูซิว่าช่วง ครึ่งปีแรกของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย บางทีอาจจะกระโดดไปใส่ไอ้คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันด้วยนะสำหรับคนมีคู่เนี่ยนะ ถ้ามองคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทิฐิสูงมากเลยเนี่ยพูดกันเนี่ยโอ้โหเด็ดขาด อืมเงื่อนไขก็เยอะ นะ ระมัดระวังให้ดีๆอนาคตความรักเนี่ยมันได้ทั้งเจ้าชะตาโชคชะตากับดวงชะตาเนี่ยนะ อนาคตเนี่ยพูดอะไรหรือตกลงอะไรมันมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองตั้งใจเนี่ยมันเป็นการสื่อสารกันไม่เข้าใจมันขึ้นสองตัวเลยนะ เออ อืม โชคชะตากับเจ้าชะตานะคะ เนี่ยถ้ามันขึ้นตัวเดียวก็ยังพอทุเลาหน่อยแต่ที่แน่ๆมันขึ้นทั้งสองตัวเลยทั้ง Tower หรือ Tower กับ เนี่ย สองดาบขึ้นสองอันเลยเนี่ยนะเพราะนั้นนะ มีสติถอย อ่าสติสติก่อนที่จะพูดอะไรหรือว่าคือไตร่ตรองคิดให้ดีๆก่อนชีวิตความรักครอบครัว นะถ้าพูดไปมันได้อะไร นะคิดก่อนพูด นะคะ นะ คิดก่อนพูดโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวที่เป็นม่ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ บางท่านเนี่ยนะชาวพิจิกบอกได้เลยมี เนี่ยยังมีผลประโยชน์หรือยังมีอะไรที่กิจการร่วมกันการลงทุนการเงินหลักทรัพย์ ภาระต่างๆยังสร้างร่วมกันอยู่เนี่ย คนรักก็เหนื่อยไม่น้อยนะทั้งที่เขาก็รักอยู่นะไม่ใช่เขาไม่รักชาวพิจิกนะแต่ชาวพิจิกไม่ชอบอย่าอะไรที่มันวุ่นวายเหลือเกิน นะจะทำอะไรก็อย่ามาอยากรู้ไปซะหมดอะไรประมาณนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนะคนที่มีครอบครัวเนี่ย นะคะนี่ ในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสจะดีขึ้นหน่อยนะมีโอกาสปรับความเข้าใจหรือถ้าคุณทำได้นะถอยก่อน มีสติ ยอมก่อนยอมที่จะง้อยอมที่จะขอโทษยอมที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าเริ่มก่อนนะเนี่ยมีสติชีวิตความรักครอบครัวเนี่ย ก็จะ สงบนะอาจจะเกิดปัญหาน้อยลงเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยเพราะยังเป็นดวงที่ยังมีคู่ยังเป็นที่อะไรที่ดีๆต่อกันอยู่ นะแต่บางคู่ถ้าหนักไปเลยก็คือ บางท่านนะอาจจะใจเย็นเกินไป นะไม่สนใจคนรักก็ คุณไม่ง้อฉันก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้มันเลยทำเกิดปัญหานะในลักษณะของไม้มีโอกาสเป็นไม้ได้สูง นะคะไม้สูงนะ อืม มีโอกาสแต่มีความสุขนะ ไม่ใช่คุณเป็นไม้แล้วคุณเลิกกันไปเนี่ยคุณจะมีความทุกข์ไม่คุณมีความสุขอ่ะ เออเป็นอย่างนั้น มีความสุขหลายๆอย่างถ้าในกรณีที่บางท่านนะ ไปอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่เรื่องแบบทิฐิถ้าทิฐิเข้าหากันนะมีโอกาสเป็นไม้ไม้แบบมีความสุขด้วย เหมือนกับหลุด <laughs> ออกมาที่มัน เออแต่มีโอกาสเจอมีโอกาสเจอคนใหม่ถ้าใครหลุดตอนช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยหรือมีอาจจะต้องแยกกันไปเนี่ยมีโอกาสพบรักใหม่ นะค่อนข้างจะมีฐานะแล้วก็มาจากอาจจะ เอ่อ มาจากอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะเป็นอย่างนั้น ถ้ามีถ้าคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ย นะถ้าหลุดออกไปในช่วงครึ่งปีแรกต้องประคับประคองให้ดีๆนะครึ่งปีแรกเนี่ยบอกได้เลยดูซิดาบเพียบเลย เอ่อแล้วเงื่อนไขต่างๆจู้จี้จุกจิกพูดไม่รู้เรื่อง อ่ามันจะเกิดการมันจะเกิดปัญหาเยอะ นะ เนี่ยดาบเยอะเลยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างจะดีหน่อย ง้องอนแบบ งั้นๆนะ <laughs> ประมาณนั้นนะถึงจะง้อก็ง้อแบบงั้นๆแหละเออเป็นอย่างนั้น คนที่คบกันเนี่ยก็เหมือนกันนะ บางทีตกลงพูดจากันเนี่ย นะมั่นหมายกันหรือจะแต่งงานหรือจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย แต่คุณตั้งอย่าตั้งเงื่อนไขกับเขาเยอะจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้จะต้อง อ่าใช้เงินในการแต่งงานจะใช้เงินในการจัดงานอะไรยังไงเนี่ยหรือว่าฉันขอบวชก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้ยังไม่พร้อม เนี่ยนะแต่ถามว่าเขารักไหมเขาก็รักนะเขารักชาวพิจิกไม่น้อยเลยนะคนรักเนี่ยบอกได้เลย แต่เขาก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยกับการที่แบบว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมัน รู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่นะคะ มันมีแต่เรื่องผลประโยชน์เข้ามามันมีแต่เรื่องเงินเงินมันมีแต่เรื่อง การแบบว่าใช้จ่ายเข้ามามันเลยเกิดปัญหา อาจจะมีข้อตกลงกันที่จะต้องจัดการบริหารการเงินที่จะวางแผนในการแต่งงาน นะคะ คนมีโอกาสเนี่ยนะถ้าผ่านช่วงครึ่งปีแรกไปเนี่ยคุณมีโอกาสได้แต่งงานนะเพราะมีการพูดกันนะในปีหน้าจะมีการพูดนะ จะมีโอกาสได้แต่งงานนะครึ่งปีหลังถ้าผ่านช่วงครึ่งปีแรกได้แต่พอแต่งงานปุ๊บกลับมีความวิตกกังวลอยู่บ้างกับปัญหาอะไรกับการที่ อาจจะมี ใครเข้ามาน่ะในลักษณะของเพื่อนเนี่ยต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะ พูดกันให้เข้าใจว่ามัน เป็นอะไรยังไงเนี่ยนะหรือบางท่านอาจจะยังไม่ได้แต่งงานแต่บังเอิญมีเพื่อนเก่าเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยหรือคนรักเก่าเข้ามาเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาได้ก็คืออาจจะมาจาก หรือเพื่อนหรือเพื่อนใหม่เนี่ยนะ เข้ามาเนี่ย นะ ทำให้เกิดปัญหาเบื่อหน่ายกันนี่แหละ ข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันมันมันไม่เป็นไปตามที่พูดคุยกันมันก็ผิดหวัง นะยังไงก็ตามประคับประคองให้ดีๆนะช่วงครึ่งปีแรกนะสิ่งที่ทำได้ก็ชวนกันไปทำบุญนะไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างนะ ทำบุญก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป แผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขทานศีลภาวนาจะทำอะไรขอให้มีสตินะคะชาวพิจิกในปีหน้าเนี่ย ใครที่มีความสุขดีแล้วก็นะผ่านไปนะคะหรือว่า ดูๆแล้วมันไม่เข้าท่าก็นะ อย่าดูต่อนะ ทำแล้วมันดูแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องแต่ว่าก็นะ ถือว่า ถือว่ามีโอกาส ง้อกันอยู่นะแต่ว่ามันจะง้ออยู่ในระดับไหนก็ตามแต่อย่างอนนานนะคะอย่าทิฐินานนะคะคนรักก็เหนื่อยเหมือนกัน ความรู้สึกเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน บางท่านถึงครอบครองกันแล้วคนที่คบกันเนี่ย แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันกับเงื่อนไขต่างๆของคุณเนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างโอ้โหคนโสดแน่นอนโอ้โหถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์ฉันจะมองในสิ่งดีๆนะ คุณไม่มีผลประโยชน์ให้ฉันคุณมีเงินไหมคุณรวยไหม น่า มีการศึกษามีงานทำไหมแน่นอนมันได้สองอันเลยเนี่ย เออแปลกนะชาวพิจิกได้เป็นคู่ๆเลยนะ The Tower ก็สองอ่าดาบสอง ก็สอง สองสองใบเออ นะเพราะนั้นต้องมีสตินะคะเนี่ย เขาจะมองคนอย่างเฉลียวฉลาดนะชาวพิจิกเนี่ย แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้เกิดง่ายๆนะความรักถ้าไม่มีผลประโยชน์ให้ฉันเธอรวยไหมเธอมีการศึกษาเธอทำงานที่ไหน ตระกูลเป็นยังไงมีครอบครัวหรือยังดูดูคนเนี่ยบอกได้เลยชาวโสดเนี่ย ฉันไม่อยากผิดหวังอีก แต่ถ้าคุณลดทิฐิได้คุณจะเริ่มต้นกับคนที่เข้ามานี่อย่างดีเลยเพราะว่าเขารักอยู่นะ นะเขารักอยู่ แต่ถ้าไม่ลดทิฐิลงหรือพูดอะไรที่มันอย่าเพิ่งสตาร์ทเร็วในลักษณะของผลประโยชน์นะ ดูดูชั้นเชิงไปก่อน มันมีโอกาสเลิกกันง่ายๆนะคือเพิ่งจะคบเพิ่งจะคุยเนี่ย ก็คุยกันไปงั้นนะไม่ได้เกิดความรักหรอกนะชาวพิจิกที่เป็นโสดเนี่ย เดี๋ยวเจอครึ่งปีหลังนี่แน่นอนโอ้โหเจอคู่แท้เลยแหละ นะคะแต่ว่าก็วิตกกังวลหลายอย่างก็กลัวว่าดูกันไม่ออก เขามีอะไรยังไงไหมอะไรประมาณนี้ เปิดใจรับแล้วก็ดูกันดีๆก็แล้วกันนะคะ ไอ้ที่แน่ๆเนี่ยชาวพิจิกโสดเนี่ยคุยเอ่อคบใครเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะผิดหวังเสียใจอีกแล้วคุณไม่มีอย่างที่ฉันต้องการก็ ผ่านไปก่อนก็แล้วกันป้ายหน้าอะไรประมาณเนี้ยนะ นะก็คงประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ อย่าเคร่งเครียดนะคะ เราว่ากันไปตามสถานการณ์ของไพ่นะคะ นะทีนี้ก็สรุปนิดนึงนะชาวพิจิกนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คาดการณ์ความรัก นะในที่แน่ๆนะชาวพิจิกเนี่ย นะสถานการณ์ความรักของชาวพิจิกชาวพิจิกต่อไปเนี้ยเขาจะมอง มองแต่สิ่งดีๆนะถ้าไม่มีอะไรดีไม่มีผลประโยชน์หรือว่า จะมาไม้ไหนอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเป็นคนที่ดูคนละเอียดมากนะ นะคะต้องรอบคอบนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ยนะคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ย ค่อนข้างจะมีทิฐิสูงหน่อยนะคะ เวลามีปัญหากันเนี่ยนะทิฐิใครจะเริ่มต้นง้อกันก่อนเนี่ย การพูดจาการสื่อสารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ พยายามเข้าอกเข้าใจกันส่วนใหญ่ชาวพิจิกจะไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนเขาไม่ชอบมากๆเลย นะความเป็นส่วนตัวก็ขอมั่งอะไรประมาณขอพื้นที่ให้กับฉันบ้างอะไรประมาณนี้นะชาวพิจิกแต่คนรักเขาก็เหนื่อยนะกับการที่ชาวพิจิกนี่ค่อนข้างจะทิฐิสูงพูดอะไรก็ไม่เคยเข้าใจอะไรประมาณนี้คนรักก็เหนื่อยไม่น้อยนะคะกับการที่จะพยายามเอาอกเอาใจชาวพิจิกความสัมพันธ์อนาคตความข้างหน้านี่เรามาระวังให้ดีนะต้องลดทิฐิลงนะคะ ครึ่งปีแรกนี่ผ่านไปได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสง้อหรือปรับความเข้าใจกันอยู่มีโอกาสเป็นม่ายได้นะม่ายแต่ก็มีความสุขนะถึงจะเลิกหรือก็มีความสุขบางท่านก็ใจเย็นเกินไปคนรักนี่จะทำอะไรก็ไม่ทำอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ นะโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ยมีโอกาสเจรจาเรื่องแต่งงาน คงจะเป็นประมาณครึ่งปีหลังนี่นะคะ นะ ไอ้นี่คนโสดนี่ก็คบกันอย่างเฉลียวฉลาดนี่เห็นไหมมันได้คู่เลยเนี่ย ถ้าไม่มีผลประโยชน์หรือคุณไม่มีงานทำคุณไม่มีเงินรวยไหมมีการศึกษาไหมโสดจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาจะดูคนแบบโอ้โห นะถ้าไม่ดีนะ ไม่ต้องเข้ามาคุยกับฉันเลยประมาณนี้ชาวพิจิกโสดนะคะ เขาจะเลือกเพราะเขาผ่านการผิดหวังมามากแล้วเขาเลยไม่อยากจะเจออีกประมาณนี้ แต่ก็คุยกันไปได้แต่ยังไม่ได้พัฒนายังไม่ได้ชอบนะ นะยังครึ่งปีหลังนี่แน่นอนคุณเจอแน่นอนนะคะ เจอคู่แท้ด้วยนะคะแต่พยายามเปิดใจคุยกันแล้วกัน ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ อย่างไรก็ตามนะเป็นภาพรวมอย่าซีเรียสนะคะ ดูกันแบบเพลิดเพลินนะ โอเคชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีก ในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ